คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วม Men of War 2 Playtest ได้ครับ ขอบคุณครับ จัดไป Play Now สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Men of War 2 เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันในรอบทดสอบที่ 2 นะครับ หลังจากรอบแรกปล่อยให้เราเล่นเพียงแค่ตัว multiplayer เราก็ไปจัดกันมาแล้วสามารถตามดูได้เลยนะครับ แต่ในวันนี้ฮะตัวเนื้อเรื่องรอเราอยู่นะครับ เขาปล่อยมาแค่ 3 ภารกิจเท่านั้นนะครับ ก็จะมีของสหรัฐอเมริกา Battle of Coisong ฝ่ายของโซเวียต Toward Freedom และฝ่ายของเยอรมันครับ Ambush นั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนเลยครับว่าตามหน้าปกช่องเรานะครับขึ้นเป็นเยอรมันขนาดนี้ เราก็ขอเริ่มที่เยอรมันก่อนละกันนะครับ จัดไปเอ้ย แต่ก่อนจะไปจัดครับเหมือนมีระบบ Currency ใหม่เข้ามาในตัว Multiplayer นะครับนี่เลย มันจะมีรูปกล่องเนี่ยเป็น supply นะครับซึ่ง supply นี้เขาบอกว่าเราสามารถเอาไปปลดล็อกทหารใหม่ๆได้นะครับนี่เลยอย่างเช่นในโซเวียตนะครับก็ Edit Regiment เข้ามาก็นี่เลยหน่วยนี้ SMG Recruit PPD 38 ใช้ 40 supply ในการแลกซื้อ ถามว่า supply พวกนี้มาจากไหนใช่ไหมนะครับ เห็นว่าก็จะมาจากการเล่นโหมดทั่วไปของเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องด่านของ Ambush เยอรมันใช่ไหมฮะ ก็ปลดล็อกที่ 250 นะครับ เมื่อเล่นผ่านเนี่ยเราก็ได้แต้มนี้ไปปลดล็อกได้นะครับผม เอาละฮะ ก็เป็นเหมือนระบบใหม่ของเกมนะครับ แต่ในวันนี้เราเน้นเนื้อเรื่องดีกว่านะครับแล้วสำหรับในภารกิจ Ambush เนื้อเรื่องคร่าวๆได้เขียนเอาไว้ นอร์มังดีปี 1944 หน่วยทหารแพนเซอร์เกรเดียที่ 30 ประสบกับปัญหาสูญเสียคนอย่างหนักหน่วง แต่ก็มีการตัดสินใจซุ่มโจมตีใส่กำลังเสริมของสหรัฐอเมริกาที่จะไปเสริมณแนวหน้าของสมรภูมิครับทว่าเราต้องสกัดกั้นพวกเขาไม่ให้เขาสามารถทำแบบนั้นได้ จึงเป็นที่มาของภารกิจซุ่มโจมตี โอเค จัดไปครับ เริ่มเลยดีกว่า สมรภูมิ Ambush ยินดีต้อนรับครับลักษณะอันนี้เหมือนจะเป็นสนามเพาะเก่าเรานะ มีปืน88 2กระบอกด้วย
We are approaching the hill. As a reminder, we must take out all the infantry, but preferable keep the 88mm AA guns intact.
เราจะต้อง บุกขึ้นเนินไป สังหารทหารฝ่าย ศัตรูให้หมด แล้วก็เก็บ ปืน 88 เอาไว้ ใช้งานต่อ เมื่อ เรายึดเนินได้
Once we have the hill,
เชเลอร์จะมาเสริมทัพกับเรา
Scherer will arrive with reinforcements.
รับทราบครับ เรามีแพนเซอร์แกเดียจำนวนหนึ่ง5คนได้ เดี๋ยวเราเปิดฉากยิงก่อนเลยเหรอ แป๊บหนึ่งสหาย
Verstanden.
เดี๋ยวนายถอยก่อนสักครู่นะ
Jawohl.
มันมีปืน 88ละระยะยิงมันอาจจะยิงใส่เราก็ได้ เราต้องหลบๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาครับพูม่าคันเดียวดีกว่า เอา <laughs> อะไรเนี่ย วิธีแก้ปัญหาง่ายมากครับ ออกเกมเข้าใหม่หายทันทีเลยโหในป่า ผมยังไม่ได้สั่งยิงเลยนะครับ AI ฝ่ายเราคำนวณทางแล้วก็ยิงเองเลยฮะ มันทำเกินคำสั่ง โอ้เกรฮาวนี่ว่า ดอกนี้เครื่องยนต์แตกจอเกาะผ่านไปด้วย บรรจุใหม่บรรจุ พี่แกยิงสวนกลับมาเลยครับ แต่พลาดเป้า ปืน88ทำทางเรานี่ว่าไม่โหเมื่อกี้นี้ระเบิดมือ เกือบตายครับ เกือบเจอไป 18 ค่า และเกือบเจอ SE Grenade ปาใส่ด้วย ดีนะเราไหวตัวทันนะครับ ไหวพริบดีจัดไงก็เลยรอดมาหมดเลยฮะ คือไอเกมตระกูล Man of War เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาค 1 หรือภาค Assault Squad 2 อ่ะ SE Grenade โคตรแรงครับโดนทีนี่รู้เรื่องกระเบื้องล้าวอ่ะตายเลย ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นศพพบความปลายชัยนะ ทางขวามือมี MG สิงอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนครับเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้ กระสุนผมหมดแล้วเดี๋ยวเราบรรจุใหม่ก่อนสักครู่ประมาณ4วิได้ทางซ้ายมือมีคนตะโกนโหวกเวกโวยวายอ๋อพี่แกตรวจสอบกับระเบิดหรือเปล่าเนี่ยนั่นมันชาวบ้านนี่หว่า civilian แล้วชาวบ้านมาเดินมั่วซั่วแถวนี้วะเนี่ยทางขวามือครับ โอเค ทางซ้ายระเบิดมือไม่ <laughs> เราคิดว่าเราสังเกตการดีนะเนี่ย แต่เราก็ยังไม่ดีพอครับแต่เบื้องต้นตาเดียวเนี่ยอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นต้องเพิ่มตาด้วยการเอาเกรเดียเข้าพื้นที่มาหน่อยครับ เขารออยู่แล้วเขาบอกยาโว่นเลยทันที มองไม่ค่อยเห็นอะไรอ่ะเราไม่ค่อยชินกับการมี Fog of War ครับเกมนี้มันไม่สามารถปิดหรือเปิด Fog of War ได้อ่ะ มันไม่มีให้เราเซตไงโอ้ชิต เราต้องไปจัดการกับปืน 88 มิลลิเมตร ต้องอยู่มุมต่ำๆเข้าไว้ไม่ได้ยิงกดลงมาไม่ได้ โอ้ยล้อผมบาดเจ็บนี่หว่าคุณผู้ชม มันสถานะแจ้งเตือนว่าล้อบาดเจ็บนะครับ เราขยับได้ช้าเลยทันที ดูดิ <laughs> คือการปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมือนต้นเกมแล้วนะครับตอนนี้ แต่ต้องหาโอกาสซ่อมแต่ก่อนซ่อมต้องเคลียร์ทหารราบของอเมริกันก่อน ในแผนที่แจ้งว่ามันอยู่กันโคตรเยอะเลยครับ นี่ไงหนึ่งตัวละ ตาย การซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์ครับเราพร้อมเราลุยต่อเลยนะพลปืน88กระบอกขวาเหลือ2คน และมันก็จบเพครับเหลือกระบอกเดียวอีกกระบอกหนึ่งก็ตายหมดแล้วด้วยเหลือ3คนในพื้นที่เท่านั้นเองนะ เอาละง่ายๆครับ easy kill งานนี้1 2อีก1คนอีก2คนนี่หว่ามันซุ่มซ่อนในโพรงครับเราก็เลยไม่มองเห็นมันนั่นเองนะระเบิดมือ โอ้โห ตัวล้อเราเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับตอนนี้กลับมาบาดเจ็บอีกแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าเหลือ1คน
Hauptmann Scherer calling Augustus.
เรียบร้อย ฮัมมันเชลเลอร์เรียกออ กัสตัสออกัสตัสคุณได้ยินเราหรือเปล่า
Augustus, can you hear me? Loud and clear. Glad to see you, Laupus.
เอาละได้ยินครับดีใจมากที่ได้ พบเจอกับพวกนายครั้งหนึ่งตอนนี้เรามีโอกาสที่
With your lads, we'll stand a better chance against Uncle Sam.
ดีมากในการต่อกรกับพวกลุง แซม
We are getting ready to meet some American scouts.
และเดี๋ยว เราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับไอ้ แก๊งอเมริกัน
We must not let them leave
เราต้องไม่ปล่อยพวก มันไปเตือนคนอื่นๆได้อีกเอาละครับสู้กับอเมริกันจุดนี้
and warn the others.
เหมาะเจาะมากนะฮะในการ
Excellent work, soldiers.
ป้องกันตั้ง
The point is ours, and all of our anti-aircraft guns are empty.
รับนะ ดีมากทหารเรามี ปืนต่อต้านอากาศยานมาถึงปืน 88นะครับ
I remember us picking off English tanks
ฉันจำได้ว่า ไอ้รถถัง อังกฤษอ่ะมันโหดมากในแอฟริกา
with ease in Africa. They are great,
ต้องเลือกพยายามยิงมันก่อนเลยครับถ้าเป็นไปได้นะแต่เหนืออื่นใดครับเห็นหรือเปล่าว่าหน้าขบวนนี้มีอะไรมาด้วยไทเกอร์
these things.
S1 แห่งกองทัพเยอรมันครับ <laughs> ตั้งงานเหลือเกินล่ะมันช่างหล่อเหลียวเฟี้ยวร้ายดูครับ โคตรเท่เอาเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องเตรียมตัวป้องกันก่อนใช่ไหมเราจะเอา Panzer Grenadier ครับที่มาด้วยเนี่ย ลงจากพาหนะแล้วก็ไปใช้ปืน 88 ให้หมดเลยครับเอาเข้าสนามเพาไว้ก่อนเนี่ยคงจะปลอดภัยกว่าที่ถนนนี่ใช่ไหมล่ะฮะโอเค ไปครับ88 2กระบอกจัดไป let's go เวลาเตรียมตัวหมดแล้วนะครับภารกิจใหม่แจ้งเตือนขึ้นมาว่าให้เราสังหารหน่วยสอดแนมศัตรูให้เกลี้ยงฮะก็เดี๋ยวเอาพูม่าไปฆ่าก็ได้ครับแนวป้องกันเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกเปลี่ยนนะครับผมเอาแค่ไทเกอร์คันเดียวขึ้นเนินมาก็จบเลยตอนนี้เดี๋ยวขยับพูม่าดีกว่าเราบังคับคันเดียวนี่ประหลาดเปียวดีฮะก็เลยขยับนะทางซ้ายฝ่ายเราฝ่ายเขา มันยังไงเนี่ย ข้างล่างเหรอ พี่แกพยายามเซตหย่อเรานะครับแต่ก็ตายก่อนในหมู่บ้านก็เยอะด้วยนะ จากมุมนี้พอยิงได้2ศพครับเกิดขึ้นแล้วเฮ้ย เมื่อกี้นี้ในผมเห็นเหมือนป่าโค่นนั่นไงใช่เลยครับ มันคือพาหนะที่วิ่งเข้ามา88ว่าไง88นายสามารถยิงได้หรือเปล่า เอาก่อนเลยครับมันคือ Greyhound M8 Greyhound อีกแล้ว ยิงทีหายหมดเลยว่ะ ย้ำหน่อยอะ เดี๋ยวต้องเช็คให้ใจก่อนนะครับว่ามันหมดโอ้ เวนเอ้ย ศัตรูแจ้งเตือนว่าถอยก่อนดีกว่านะครับเนื่องจากไอ้พวกเยอรมันน่ะมันดักสกัดเรา เขาบอกแบบนี้มีพาหนะหนึ่งคันพยายามจะหนีหายไป ไอ้บ้าเอ้ย ผมต้องตามล่ามันว่ะ ด้านหน้าทหารราบอื้อเลยนี่ไงเจอละ ไม่แม่นยำแน่เลยเอาโดนด้วย <laughs> คือนึกว่าจะไม่โดนบรรจุใหม่พร้อมเล็ง เดี๋ยวมันจะไปบอกเพื่อนมันครับเราต้องยิงให้สิ้นก่อน แต่ไม่ทันว่ะมีบางส่วนได้ออกไปแล้วด้วยครับ อ๋อน่าเสียดายมันเยอะจริงมันเยอะจริง เขาบอกว่าตอนนี้มันมีสเกลหนีออกไปได้ เท่ากับว่าพวกอเมริกา จะเตรียมตัววางแผนมาถล่มพวกเรานะครับเราต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีกับกองทัพใหญ่ของมันนี่คือผู้การฮาเยสเหรออ่านชื่อถูกไหมเนี่ยนาซีอยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับ มันคิดว่าจะหยุดเราได้ ก็ใช่สิ เครื่องบินตกเหรอ อุ้ยใช่คุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เห็นว่า <laughs> อะไรกระเด้งกระเด้งเป็นเครื่อง มัสแตงครับ P51D Mustang เหรอ กระเด็นขึ้นฟ้ามานี่เลย <laughs> สมหน้านะ บินมั่วซั่วเจอปืนปตอเราสอยนะครับไทเกอร์ถึงคิวของนายนะ ฉายแสงหน่อยซิว่าเราเนี่ยเก่งเจ๋งแค่ไหนทางซ้ายมือมีเชอร์แมนเข้ามาครับ พระเจ้านั่นมัน คนปืนตายผู้บัญชาการตายเราบรรจุใหม่ก่อน โอ้โหยิงนี่สวยมากครับตัวปืน88มิลลิเมตรเราทำเอาตัวถังมันพังเลยอะ ดุดันไม่เกรงใจใครเอาวะทางขวาทางขวา สองคันมาตั้งงานสู้กับเรา เรายิงทะลุอย่างเดียวคุณผู้ชมยิงเอาระเบิดตายไม่ได้เนื่องจากมีเลือดเนี่ยคอยสกัดอยู่ไงไม่เหมือน Call to Arm ที่ดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องร้าวดีครับ เออจ้ะ Full Impact Damage โดนเกาะเต็มๆบรรจุโคตรนาน คุณผู้ชมดูไอ้ พลเป็นคนผมมันอะไรของมัน <laughs> พี่แกไม่สะท้านเลยเลยไงว่าสงครามกำลังเดินหน้าอยู่เนี่ยฮะ มันยิงไปเกาคอไปโอ้โหโคตรชิว เรียบร้อย For the Fatherland ไฟไหม้เลยครับอันนี้เหมือนจะเป็นการบุกระลอกแรกหรือเปล่าน่าจะมีมาอีกนะครับ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกันมาครั้งต่อไป แต่เดี๋ยวเช็คสภาพความพร้อมของทหารราบก่อนดีกว่านะครับ Panzer Grenadier ซ้ายโอเคกลางโอเคขวาโอเคทุกอย่าง perfect ครับสามารถสู้ต่อได้ในระยะยาวแจ๋ว
The nerve.
Major ฮาเยส
They think they've got what it takes to kick our asses.
ไอ้พวกนา ซีเนี่ยมันสามารถหยุดเราไว้ ได้ แต่ทว่าเราจะส่งไปอีกส่งเชอร์แมนไปอีกไปให้มากกว่าเดิม
Let's send them more Sherman.
นี่ไงล่ะเชอร์แมนไหมล่ะเครื่องตกอีกแล้วครับบินไม่ดูตาม้าตาเรือรับสภาพไปตามระเบียบนะเตรียมรับการมาของเชอร์แมนได้โอ้เสียงเครื่องบินบินเป็นอึ่งเลยว่ะไม่หยุดแล้วมันก็มาอีกแล้วก็ล่วงอีกแล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ <laughs> ไม่หลาบไม่จำนะครับทางฝั่งปีขวามีบางอย่างใกล้เข้ามา88เราว่าไงบ้าง88เรามองเห็นหรือเปล่าน่ะ เป็น M18 Hellcat นะครับอุ้ยดอกเดียวรู้เรื่อง ตายเลย แล้วก็ด้านหน้ากับถนนก็มีบางอย่างใกล้เข้ามาอีกนะครับ แต่ปืน88เราพยายามยิงสู้อยู่นะ ยิงได้ไหม ระยะการยิงไม่ได้เหรออ๋อมันมุมกดเกินไปนะครับ แต่ไทเกอร์พอได้อยู่มั้ง ทางซ้ายแตกต่อไปทางขวา ไทเกอร์บรรจุอยู่ครับยิงโหลดโคตรนาน และ สวยไทเกอร์ มีหนึ่งคันมันอยู่เนินกดมากไทเกอร์ยิงไม่ได้88ก็ยิงไม่ได้ครับต้องรอให้มันขึ้นเนินมาป่ะ ขึ้นมาแล้วทหารราบระเบิดมือ SCA Grenade จึ๊บเรียบร้อยครับตายหมดคันรถเลยทันทีเนี่ยเราสามารถซ่อมแล้วก็ใช้งานต่อได้นะครับแต่พื้นที่ซ่อมอันตรายเกินไปเราไม่ซ่อมดีกว่า โอเค แล้วรอบนี้เราก็คงป้องกันได้อยู่แล้วครับ
Okay, if those Boche don't want to get off that hill, we'll shower them with grenades and 105mm shells.
โอเค โอ้โหโอ้โห มันจะเอาปืน105ยิงสาดใส่พวกเราเข้ามาครับเครื่องบินก็ตกอีกหนึ่งรอบนี่ไงปืน105มาแล้วทุกคนถอนกำลังก่อน หนีฮะหนีหนี คือสภาพนี้เราคงสู้กับมันไม่ได้นะครับไอ้ปืน105มันอันตรายเกินไปเราเสียพูม่าไปแล้วด้วย โอ้ ไม่นะ เอาไป18เข้าถนน1อีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวขยับไปที่ฝั่งซ้าย ได้ปะได้อยู่นะครับ มันบุกไม่เข้าไง มันก็เลยเล่นของใหญ่เอาซะเลย ทหารราบ เฮ้ยระเบิดอู้ มีใครบาดเจ็บบ้างเนี่ยมี Panzergrenadier หนึ่งนายตายเลยครับ คนที่ใช้ปืนกลอยู่นี่เสียชีวิตทันที เราถอนกำลังลงมาไงไม่ได้ป้องกันก็รับสภาพไปครับ แต่ถ้าอยู่ต่อก็โดนระเบิด <laughs> มันก็ต้องถอยใช่ไหม สงครามก็แบบนี้แหละฮะมีได้ก็มีเสียกันไป ยังยิงไม่เลิกเลยว่ะ เราอาจต้องส่งไทเกอร์ไปเผชิญหน้าเมื่อกี้เมื่อเห็นตำแหน่งในแผนที่มันโชว์อยู่นะแผนที่แจ้งว่าขวา1ซ้าย2ฮะเป็นตัวของ105อาศัยอยู่อ๋อมีบางอย่างไทเกอร์ชำรุดหนักมากจนไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับนั่นก็คือระบบเสียงเครื่องยนต์ของไทเกอร์นั่นเองฮะ จ <laughs> ริงตอนนี้พังไปแล้วนะครับ มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้นมาคุณผู้ชมมันมีแค่เพียงเสียงล้อที่หมุนอยู่อย่างกลวงๆนะครับ <laughs> ไม่มีเสียงล้อแล้ว จริงไหมเนี่ย นี่คือเกมมันบั๊กหรืออะไรอ่ะเจอแล้วครับ ดอกนี้เข้าไปครึ่งหลอดเลย ผมบรรจุใหม่พี่แกเหมือนช็อกนะครับเรายิงพลาดเป้าเอาละครับเปิดโอกาสให้เรานั้นสามารถสังหารมันได้ไม่ยาก ขอแค่ยิงก่อนเป็นอันจบ เฮ้ พังไปหนึ่ง เหลือ2แล้ว เอาให้จบให้ได้ถูลู่ถูกังอย่างต่อเนื่องไปไทเกอร์ เชอร์แมนไม่ได้มีท่าทีว่าจะขยับหนีออกจากตำแหน่งเก่ามันเลยนะครับ โอเค อีกแค่ช็อตเดียวเท่านั้นเอาเราติดหินซะงั้นน่ะ ติดลมติดลมไม่เป็นไรครับเพิ่มจังหวะในการ reload ได้ด้วย โอ้มันยิงโดนปืนหลักเรา ตาย คันสุดท้ายครับอยู่นู่นเลยเส้นขอบฟ้า จริงๆภารกิจเนี่ยควรจะเป็นของพูม่าแต่พูม่าเรามันพังไปแล้วฮะ เลยต้องเป็นไทเกอร์มาเคลียร์พื้นที่แทน สุดท้ายเชอร์แมนเกาะไม่หนาพอแถมยิง SE ด้วย ยิงก็พลาดไอ้ง่างเอ้ยตาย
Those Fritzes have shot too many of our guys.
เมเจอร์ไฮ เยสครับเขาบอกว่า
I'm not sending anyone else in their deep
เราคงไม่ สามารถส่งใครไปตายในเครื่องบดเนื้อของพวกเยอรมันได้อีกต่อไปครับมันโหดร้ายมากเกินไป <laughs> ใช่ใช่ เราคือเครื่องบดเนื้อเว้ย มันส่งอะไรมาเราฆ่าหมดเลยครับภารกิจเสร็จสมบูรณ์เราสามารถสังหารกองทัพอเมริกันได้ไม่เหลือหรอฮะเป็นไงล่ะเจอไทเกอร์ไร้เสียงเข้าไปฮะพังงะเลยดิไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมล่ะครับ พอไม่มีเสียงนี่อะไรอะไรก็ดูเปลี่ยนไปเกมนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสงครามเราในวันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างครับชอบในเกม Man of War หรือเปล่าก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือตัวเกมแบบทดสอบนะครับเจอเรื่องบั๊กเนี่ยมันคือเรื่องปกติของตัวเกมทดสอบนะครับแต่ถ้าตัวเต็มเกมมาสภาพนี้ผมบอกเลยว่าคิดหนักหน่อยในการเสียเงินจ่ายเขา มันน่าจะไม่ค่อยคุ้มนะก็หวังว่าตัวเต็มของเกมเนี่ยจะออกมาสภาพที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับผมไม่มีอาการหรือบั๊กเกิดขึ้นนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมเองก็ชอบเกมแนวสงครามโลกครั้งที่ 2 เหมือนกันนะฮะแต่ในวันนี้ครับถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ Subscribe หรือ Super Thanks ฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่ในคราวหน้ามีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยครับผมเจอกันใหม่ครับ